โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกมถังซานอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมาสุ่มกาชากันนะครับเซิร์ฟเวอร์ global นะ Divine Miracle นะครับ จะเปิดให้เราได้เล่นวันที่ 28 นี้แล้วนะ ก็มีภาษาไทยนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากลองเล่นเซิร์ฟจีน ก็ทักเฟซผมมาได้นะ ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่แจก ID เซิร์ฟจีนนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครที่ทักมาก่อนก็จะได้ไปก่อนเลยนะ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟเวอร์ 63 นะครับ โอเค ก็จะมาสุ่มกาชาเป็นตู้นี้ละกันนะครับผม อันนี้ผมมาเล่นเซิร์ฟเก่านะ เป็น ID เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะมีหลงหลงปีปิตง แล้วก็จะเป็นตู้ rate พี่เสือตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นพี่ชายของมู่ไปนะครับ การันตีอยู่ที่ 99 ครั้งจะได้ในส่วนของตัวพี่เสือตัวนี้นะครับ ส่วนหลุด rate ก็จะเป็น 2 ตัวนี้เนาะ โอเค ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า 99 ครั้งเนี่ยจะได้พี่เสือแน่ๆแล้วนะครับ ก็ตัวละครน่าจะมีตามสมุดนี้เลยนะ มันก็จะมีโอกาสออกหลายตัวมากๆนะครับ มีอาอินด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มดูกันว่าเราจะได้อาอินหรือเปล่า มีทั้งหมด 23 ใบทองกับ 4 ใบเงินนะครับ สุ่มก็น่าจะได้ประมาณ 165 ครั้ง ราวๆสักเพชรเนี่ยก็ประมาณ 48,000 ประมาณเกือบๆ 50,000 เพชรนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าจุกๆครับผม แล้วก็จะเก็บเพชรไว้นะ 29,000 นี่ขอเก็บไว้นะครับ เอาไว้ทำกิจกรรมเนาะ สุ่มแค่ใบทองนะครับ มาดูกันนะว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคไปเริ่ม การันตีเนี่ยต่อให้เราได้ตัวละครมาแล้วเนี่ย มันก็จะ นับการันตีอยู่นะ ใช่ไหมจำไม่ได้ละ อันนี้ก็จะได้เป็น พี่ชายมู่ไปนะครับเห็นปะมันก็7ครั้ง เราสุ่มไป7ครั้งมันได้ตัวมาแล้ว มันก็ยังนับการันตีอยู่นะครับสำหรับในส่วนของ 99 ครั้งนะ เอาเมื่อกี้ผมได้ตัวมาไม่ใช่เหรอ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับสำหรับพี่ชายมู่ไปนะ นี่เป็นไง ตอนแรกผมคิดว่ามู่ไปนะครับ แต่ว่ามีคนบอกว่าเป็นพี่ชายเนาะ น่าจะใช่นะ ไปลุยกันต่อ 7 ครั้งได้เลยนะ เกินไปเปล่า โอ้ย ได้ตัวหนึ่งอ่ะ หลงหลงครับ โอ้ ตัวนี้นะครับผม โส7ถือว่าดี ถือว่า โอ้โห สุ่มไป 14 ครั้ง SSR 4 ตัว เฮ้ย จะเกินไปหรือเปล่า โอ้โห มาวุ่นเลยทีเนี้ย <laughs> ก็เกมนี้มันไม่เกลือ แล้วแต่นะ ถ้าแบบบางช่วงเกลือก็เกลือหนักๆเลยนะ ปกติเนี่ยสุ่ม 10 ครั้งน่าจะได้สัก1ตัวนะ โอ้ เกลือ เอ้ย ไม่ใช่ 10 ครั้ง สุ่ม 7 ครั้งนะครับ ได้1ตัวเนาะ ถ้าแบบไม่ได้เกลือจริงๆนะ มา รอบนี้ได้หรือเปล่า โอ้โห เกลือ อย่างเงี้ยเกลือ <laughs> สุ่มแบบ2รอบติดไม่ได้ SSR พี่ก็เกินไป เฮ้ย โอเค หลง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 ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถใช้ได้นะ แต่ว่าต้องปลดร่างเทพ2นะครับ ไป ลุย มาดิครับ ก็มาดิครับ เอ้ย ไม่มาอีก 42 ครั้งแล้วครับ โอ้โห เกินไป เราไม่ต้องไปสนนะว่าเราได้กี่ตัวละ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเกลือแล้วเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าจะเกลือแล้ว โอ้โห ตอนแรกเปิดมาอย่างดีนะ ถ้าใครแบบว่าเปิดมาดีแล้วก็แบบไปรอสุ่มหลังๆก็ได้ เพราะว่า มันดวงหมดแล้วอะ <laughs> โอเค ถังซานย่า โอ้โห เกินไปพี่ชาย ตัวตอนแรกมาดวงดีมากเลยนะ โอ้โห แบบนี้ก็ตัดใบเงินไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ตัดใบเงินไปก่อน ไม่ไหวครับ เกลือเกิน ตัดไปสัก2ใบ โอ้ตอนแรกมาอย่างดีเลย หลังๆแบบอะไรวะ เป็นไง ใบเดียวก็ได้ครับ โอ้โห ดวงมันมา <laughs> โอ้เกมนี้แบบปรับอารมณ์ไม่ถูกเลย จะเกลือก็เกลือ จะแบบบทจะดีก็ดีนะ สุ่มใบเดียวก็มาเป็นไง บอกแล้วเป็นไงสูตรผม ตัดใบเงินสักหน่อยนึง ชื่อแล้วแบบขึ้นรัวๆเลย ตัดใบเงินสัก2ใบ สุ่ม 99 ครั้งพอแล้วมั้ง เราได้มาเยอะแล้วเนาะ เก็บไว้สุ่มตู้อื่นบ้าง เพราะว่าตู้เนี้ยมัน วันสุดท้าย เหลืออีกวันหนึ่ง นะครับ เอา 99 ครั้งพอเนาะ หลงหลง อุ้ย เสียเปิงนะ อุ้ย บีบีตง อะไรครับเนี่ย โอ้โห ได้เสียเปิงมาตัวใหม่นะ แต่ก่อนมีตู้เลทมานะ เสียเปิง แต่ว่าสุ่มไม่ได้นะครับ 81 แล้วนะ โอ้โห ชื่อเราแบบขึ้นกระจุยกระจาย 3 ตัวเลยอะ 3 ตัวนี้ได้มา2รอบแล้วนะ หลงหลงครับ โอ้ บีบีตง โอ้ย เอาเรื่องจัดเป็นไง 3 ตัวนะครับ 2 รอบแล้ว 3 รอบแล้วนะ แต่ว่า2 รอบติดอะ ก็แล้วแต่นะว่าบางทีก็เกลือบางทีก็ไม่เกลือ โอเค 95 นะครับ อ่ะ สุ่มไปประมาณ 102 ครั้งแล้วกันเนาะ ตีไป100 ครั้งอ่ะ โอ้โห รอบนี้การันตีครับ โอ้จัดหนักจัดเต็มครับผม ถือว่าสุดยอดครับ มาดูดาวกัน โอ้โหหลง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 5ดาวเงินนะ แล้วก็ ในส่วนของพี่ชายมู่ไปนะครับเอ้ยหลงหลง6ดาวเงิน พี่ชายมู่ไป5ดาวเงินนะครับ ก็ได้ตัวดีๆมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเสี่ยเปิงนะครับโส7ก็ประมาณนั้น ID นี้อาจจะดาวน้อยสักหน่อยนะ เพราะว่าเป็น ID ดองไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของการสุ่มกาชาในวันนี้นะ100 ครั้งนะครับผม100 ครั้งเนาะก็ครั้งหนึ่งก็300 300นะครับ รวมๆแล้วเราสุ่มไปก็ 30,000 เพชรโอ้โห เยอะเหมือนกันนะ <laughs> เยอะเหมือนกันนะ 30,000 เพชรนะครับผมแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นบัตรที่หาได้ง่ายนะครับ ตามกิจกรรมเนาะ ซึ่งเราสุ่มไปเนี่ย100 ครั้งเนี่ยอันที่จริงมันไม่พอด้วยซ้ำนะครับ ในการสุ่มแต่ละรอบเนี่ยเห็นปะอย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องสุ่มสักประมาณ3การันตีนะครับ ก็คือ300เนี่ย เพราะว่าเราจำเป็นต้องทำดาวนะครับ ให้มันเยอะๆเนาะเห็นปะใบสุ่มผมก็ยังเหลืออยู่นะ ก็สุ่มไปครึ่งๆอะเนาะมันก็ต้องสุ่มสักประมาณ3การันตี4การันตีพวกเนี้ยให้มันได้ตัวละครทำดาวให้ได้มากที่สุดนะครับผมเนาะต่อรอบนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ อันนี้ก็ได้มาแค่ยังไม่ปลดดาวฟ้าเลย เนี่ยยังไม่ปลดดาวฟ้าเลยนะครับ ถือว่ามันเล่นได้ไหมล่ะ มันก็พอเล่นได้นะ แต่ว่าถ้าเราปลดดาวไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะยิ่งดีกว่านะครับสำหรับตู้ที่แบบว่า มันจำเป็นจริงๆ อย่างเช่นตู้เรดอาอินอย่างเงี้ยเราควรที่จะแบบสุ่มไปให้สุดเลยนะ เพื่อที่จะได้ตัวละครมาเล่นด้วย แล้วก็ได้ทำดาวอาอินด้วยนะครับผมเนาะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ในส่วนของร่างเทพเนี่ยเราก็ต้องปลดร่างเทพนะครับ โดยการที่เราต้องเวล100นะ น่าจะเวล100เนาะแล้วก็จะใช้ตาเทวดาอันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ ถ้าใครอยากได้ ID เซิร์ฟจีนสามารถเม้นได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้นะครับ เป็น ID สมัครใหม่นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ อย่าลืมนะครับผมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับผมว่าอยากได้นะครับ แล้วก็ทักเฟซผมมาเนาะโอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ